สบายดีเอฟซีเบิร์สคูสุคนเด้อมันนี่ก็อยู่กับแนนสาวลาวเซโนโอเคมันน,นี่แนนมีข้าวดีสิมาบอกมาทุกคนคือว่าไอเอฟซีใจดีเพิน่นเพิน่นเพิ่นโอนเงินมาให้แนนแหละเดี๋ยวเดี๋ยวแนนสิไปเอาอ่าเพิน่นเพิ่นเราโอนมาให้ซื้อไมค์กันสั้นเนาะแต่ว่าเราเรา,เา,เาโอนมาแต่ลายมือแล้วแต่ว่าแนนบนท่านได้ไปเอาเดี๋ยวมันนี่สิพาทุกคนไปเอาพร้อมกันเนาะว่าสิได้ซัมได

No, no, no! Terima kasih telah menonton! ตอนนี้แนนกลับไปเอาเงินมาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะเอาให้เบิรงว่าเท่าไหร่นี่นีสองพันบาทมาทุกคนมีอันายเพิ่นฝากมาให้แนนซื้อไม้กันสั่นอ่าทำอินกับว,วาสีทำอิดแล้วกับว,วาสีสั่งสั่งอันสั่งไม้กันสั่นฝากมาให้แต่เราว่า,วาอ่าของมันมืดแล้วก็เลยฝากเงินมาให้แนน ซื้อเองเนาะทุกคนแต่แน่นกันยังบ่ฮู้ว่าสิไปซื้ออยู่ไสเดี๋ยวเดี๋ยวแน่นสิซอกหาเบิ่งว่าซื้อไสบางทีกาสิสั่งแบบอ่าอยู่อ่า Lazada เป็นี้นะทุกคน Lazada ของไทยนะแต่บ่ฮู้ว่าเครื่องมันดนบ่มันสิได้คือคือคือ,คอ,คอสิดลอะไรนะทุกคนอ่าว่าสิให้เขาสั่งให้แต่บ่ฮู้ว่ามือใดสิได้บางทีบางทีแน่นกัสิลงไปหาซื้ออยู่ อยู่สวรรค์เนาะทุกคนนี่ทอมีอยู่อยู่สวนอ่ะคิดไดๆก็ขอบใจไอ้หลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้เนียนซื้อไมค์กันซันเนาะก็ขอให้ไอ้มีสุขภาพแข็งแรงแลวก็หาเงินหาค้ำก็ให้ได้มันมเนาะดีใจได้ไมค์กันซันนะะทุกคนเออ สำหรับคลิปนี้กะสีประมาณนี้เนาะเนาะทุกคนสำหรับว่าอ่าถ้าถ้าแนนซื้อไม้กรรันสดซานมาแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะถึงไดนกับขอขอบใจอีกครั้งเด้อสำหรับคลิปนี้กะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนนหน่อยเด้อบ๊ายบายจิเกนลินาจา้า